ผลงานอีกหนึ่งหลังครับของน้องอ้นหรือว่าชัยวัฒนาสร้างบ้านครับกับบ้าน ทรงโมเดิร์นมินิมอล117 ตารางเมตร เป็นงานเหมาครับในงบประมาณ 1,650,000 บาทครับพาทุกคนมาดูกันอีกหนึ่งหลังเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้หลายๆคนในการที่จะตัดสินใจ ข้างนอกนี่ดูสวยงามครับลงตัว แต่ถ้าเกิดว่าได้ดูข้างในแล้วท่านก็จะรู้สึกว่าแบบโดนใจเลยนะครับกับการที่จะมีบ้านทรงแบบ สมัยใหม่ครับ กับช่างรุ่นใหม่ในการที่จะทำให้หลายๆคนครับได้เป็นตัวเลือกในการที่อยากจะสร้างบ้านต่อไปอันนี้บริเวณด้านข้างครับ ด้านหน้านะครับตามที่เห็นเลยนะครับ เป็นสีขาวครับเจ้าของท่านอยากจะได้เป็นทรงแบบสว่างๆตามที่เห็นครับ ด้านหน้าจะอยู่ที่ 10.5 เมตรนะครับด้านข้างจะอยู่ที่ 10.4 เมตรนะครับพื้นที่117 ตารางเมตรโดยประมาณครับ ในงบประมาณ 1.65 ล้านบาทเป็นงานเหมาครับงานเหมาก็หมายถึงค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าช่างต่างๆพร้อมเข้าอยู่ครับยกเว้นในเรื่องของการตกแต่งภายในเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดู ภายในตัวบ้านกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะพาเข้ามาดูใกล้ๆก็คือในเรื่องของ งานเฉดสีครับ สีเป็นอะไรที่แบบเนียนมากครับกริบเลย นะครับแล้วก็ บ้านหลังนี้จะมีการสกริมทั้งหลังนะครับคำว่าสกริมก็หมายถึงการฉาบแบบเรียบๆครับนี่ครับเรียบมากนี่ตามที่เห็นครับ ขอบบัวด้านล่างนี่จะเป็นสีเทาครับสีเทาตัดกับสีขาว เรียบร้อยครับ เมื่อทำเสร็จก็จะมีการเทพื้นออกมาจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ 1.2 เมตรครับหรือถ้าในกรณีที่ท่านต้องการในการที่จะแบบอยากจะมีการเทพื้นด้านข้างออกมาเยอะกว่านี้เหมือนบ้านผม <laughs> ท่านก็สามารถที่จะทำได้ของบ้านผมนี่เทออกมาประมาณ3 เมตรเลยนะครับเพื่อที่จะ รองรับในเรื่องของการที่รถจะวิ่ง วนรอบตัวบ้านได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านครับว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับคุยกับเจ้าของบ้านแล้วก็คุยกับผู้รับเหมากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นกระจกนิรภัยนะครับเท่าที่สอบถามน้องอ้นนะครับกระจกนี้เมื่อเวลาแตกแล้วจะไม่ได้มีเศษคมในการที่จะบาดแต่ว่ามันจะเป็นกระจกเหมือนกับกระจกประตูรถครับมันจะเป็นแบบก้อนๆกลมๆนะครับเป็นแบบนั้น นี่ครับแล้วก็จะเป็นอลูมิเนียม นี่ครับเป็นแบบนี้จะไม่ขึ้นสนิมนะครับ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดูดีครับ หลอดไฟการจัดวางตำแหน่งแล้วก็ในเรื่องของสีต้องบอกว่าช่างนี้เป็นวัยรุ่นยุคใหม่ในการที่จะผสมผสานความรู้ที่เรียกว่าเป็นความรู้ด้านวิศวกรรมปรับประยุกต์กับการที่ ในเรื่องของบ้านที่มันจะทันสมัยมาตอบโจทย์ให้เราได้เห็นกันนะครับ ตามที่เห็นโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับรายละเอียดเบอร์โทรช่างผมจะลงไว้ ด้านล่างคลิปนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองทักเข้าไปสอบถามได้นะครับเพราะว่า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าอยู่ในจังหวัดนี้จะทำได้ไหมนะครับช่างเขาจะรับในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีเกษครับแต่ถ้าในกรณีที่เป็นต่างจังหวัดก็ลองโทรไปสอบถามดูครับว่าช่างจะมีคิวงานหรือเปล่านะครับ เข้ามาดูด้านในกันครับ กระเบื้องที่เห็นนี่จะเป็นขนาด60 คูณ 60ครับ ห้องนี้จะอยู่ที่ 3.5 คูณ 6 เมตรครับด้านบนครับเป็นห้องโล่งครับหลอดไฟตรงนี้เจ้าของบ้านก็จะเป็นคนเลือกนะครับโดยที่ช่างก็จะหาแบบมาให้ก่อนว่าอยากจะได้ในรูปแบบไหนนะครับสุดท้ายก็จบลงตรงนี้นะครับไฟข้างบนก็จะเป็นแบบซ่อนไฟสามารถที่จะเล่นเฉดสีได้3 step เมื่อเราเปลี่ยนสีนะครับเมื่อเรากดสวิตช์เปลี่ยน ข้างๆนะครับข้างๆก็จะมีการ ขอบบัวนี่เห็นการเก็บรายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่ครับ รายละเอียดโอเคการเข้ามุมกัน จัดมุมต่างๆนี่ถือว่าเรียบร้อยมากแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่อธิบายไปครับว่า นะครับ พื้นผนังนี่จะเป็นแบบสกลิมครับ เรียบมากนะครับ ทั้งหลังเลยนะครับถ้าในกรณีที่ ช่างที่รับเหมาบางหลังถ้าในกรณีที่เป็นแบบนี้ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นครับแต่ว่าตรงนี้ ช่างเขาอยากจะให้งานมันเป็นแบบงานที่เรียบร้อยครับเป๊ะมาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนกันครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ทางด้านนี้ครับเข้ามา ห้องนอนห้องแรกจะอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เมตรครับ นี่ผ้าเรียบข้างบนครับ ปลั๊กไฟต่างๆช่างก็จะมีไว้ให้อยู่ที่3จุดด้วยกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะวางจุดไหนไว้บ้างส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสายไฟที่จะเดินไว้เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการที่จะติดแอร์นะครับผ้าม่านเจ้าของท่านก็เลือกติดเองนะครับให้มันแมทกับโทนสีของตัวบ้านนะครับ ประตูนะครับเห็นไหมครับเจ้าของ ก็จะให้ช่างนะครับได้จัดหาแบบมาให้ถัดจากนั้นก็จะเลือกตามแบบที่ต้องการนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับบริเวณวงกบประตูเนี่ยจะไม่ใช่ไม้นะครับ มันจะเป็นแบบ สมัยใหม่นะครับที่ เมื่อมันโดนน้ำหรือโดนความชื้นมันจะไม่ได้เกิดการบวมนะครับเหมือนกับบ้านหลายๆหลังที่ผมเคยไปดูพอช่วงฤดูฝนปุ๊บปิดไม่ได้เลยนะครับเท่าที่เคยเจอมานี่ครับ ตรงนี้จะเป็น กลอนประตูนะครับกลอนประตูนี้จะเป็นแบบนี้นะครับดูหรูดูหราขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ห้องน้ำนะครับเหมือนไฟจะดับเรามาดูห้องน้ำกันครับ นี่ครับห้องน้ำเป็นแบบนี้ครับ ห้องน้ำอยู่ที่ 1.7 คูณ 2.7 เมตรครับ ตามที่เห็นครับ นี่ครับก็จะมีในเรื่องของฝักบัวนะครับฝักบัวรวมถึงในเรื่องของ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับช่างก็จะติดตั้งให้หมดเลยแล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือในรูปแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางในเรื่องของสบู่ยาสีฟันอะไรต่างๆนะครับ แบ่งเฉดสีให้นะครับโทนสีนี้เลยครับถ้าในกรณีที่ท่านต้องการแบบรูปแบบนี้ก็สามารถที่จะบอกทีมช่างได้เลยครับ ข้างบนก็จะมีซ่อนไฟด้วยนะครับเป็นเรื่องของฝ้าซ่อนไฟแต่ว่าตอนนี้ไฟดับครับมันอาจจะมืดๆหน่อยแต่ก็พอที่จะมองเห็นนะครับ มองออกไปครับอันนี้คือห้องน้ำครับดูหรูกว่าห้องนอนอีกนะครับเนี่ย ดูดีเลยครับ แค่ห้องน้ำยังดูดีขนาดนี้ครับ นี่ตามที่เห็นแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสแตนเลส นี่ครับสแตนเลสจะไม่ได้เป็นพลาสติกเหมือนกับ ช่างหลายๆชุดที่เขาทำกันแต่ก็ดูเพื่อจะเป็นข้อมูลครับในการที่จะตัดสินใจในการที่จะ เลือกช่างในการที่จะสร้างบ้านนะครับ โอเคนะครับเราไปดู ห้องต่อไปครับ ต่อไปตรงนี้ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องรับแขกครับ เข้ามาดูห้องรับแขก ดูหรูหราใช่ไหมครับนี่หลอดไฟโอ้โห พอๆกันกับโรงแรมนะครับ ตรงนี้จะเป็นฉากในเรื่องของการที่จะ มีชั้นวางทีวีให้เราได้เห็นนะครับตรงนี้จะเป็นการ built-in นะครับโดยปกติจะเป็นผนังแบบนี้แต่ตรงนี้คือช่างจะเกิดการ built-in มาให้นะครับตามที่เห็นนะครับไม่ได้รวมในเรื่องของที่ตั้งในเรื่องของชั้นวางทีวีนะครับ จุดไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ครับ ทรงมินิมอลมินิมอลแบบสมัยใหม่ครับหน้าต่างเปิดออกมาแล้วก็จะมีที่พักแบบนี้คล้ายๆกับบ้านผมครับแต่ว่าบ้านผมนี่จะ ตรงนี้นะครับแต่ปิดมิดชิดเลยครับแต่ว่าตรงนี้สามารถได้เก็บของเก็บอะไรต่างๆได้ นะครับนั่งทำการบ้านเปิดเข้าไปแล้วก็จะเห็น สภาพในเรื่องของวิวธรรมชาตินะครับ ตามที่เห็น จุดแต่ละจุดครับในห้องแต่ละห้องก็จะมีในเรื่องของจุดที่จะเดินในเรื่องของสายไฟเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการติดแอร์ อันนี้คือมองไปจาก ตัวบ้าน นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้าน นี่ครับเป็นแบบนี้ มีระเบียงออกไปเดินเล่นนะครับสบายๆ นะครับโอเคครับนี่คือห้องรับแขกครับหลอดไฟนี้แบบทันสมัยมากนะครับส่วนห้องนอนอีก3ห้องอีก2ห้องก็จะเหมือนกันนะครับ เราจะเดินดูนะครับ ประตูก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับบานประตู จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราปิดให้ดู เนี่ยประตู ทุกบานก็จะเหมือนกันทั้งหมดครับเลือกเอาแบบนี้ โทนนั้นนะครับ อีก2ห้องนอนก็จะเหมือนกันครับ โทนสีแบบเดียวกันทั้งหมดเลยเป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ทางด้านนี้ครับเป็นห้องนอนห้องที่3โทนสีนี้แบบอ่อนๆละมุนละมุนนะครับเป็นแบบนี้แบบเรียบๆสบายๆตานะครับ เป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ นี่ครับจุดเล็กๆน้อยๆที่ช่างไม่ได้มองข้ามก็คือในเรื่องของนี่ครับลูกบิดในการที่จะเปิดปิดประตู มองไปเห็นไหมครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเราจะมองจากภายในตัวบ้านออกไปด้านนอกครับก็จะเป็นแบบนี้ ไฟดับพอดีครับช่วงนี้ฝนกำลังจะตกฟ้าจะครึ้มนะครับ มองเข้ามาข้างในครับ เป็นทรงนี้ครับด้านหลังนี่จะเป็นห้องครัวครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูห้องครัวกัน ขนาดห้องครัวจะอยู่ที่ 3.5 นะครับคูณ 4 เมตรนะครับ เป็นทรงนี้ครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมโอ้ไม่ใช่ <laughs> พูดผิดแล้ว อันนี้จะเป็นเครื่องดูดควันเครื่องดูดควันเป็นแบบสัมผัส เริ่มที่จะเบลอแล้วผมนะครับ เป็นเครื่องดูดควันออกไปนะครับเป็นแบบสัมผัส ไฟดับครับปกติแล้วสัมผัสปุ๊บมันจะทำงาน นะครับเป็นแบบนี้เลย นะครับการทำงานของทีมช่างชุดนี้ละเอียดเรียบร้อยมากนะครับหลอดไฟข้างบนนี้เป็นแบบ ดาวไลท์ครับสปอตไลท์ส่องลงมา รวมถึงในเรื่องของ ชุดแก๊สนะครับเป็นแบบนี้ภายในครับซิงค์ด้านล่าง นี่ครับเก็บงานรายละเอียดชัดเจนนะครับเป็นทรงนี้ นะครับ ทะลุออกไปด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของนี่ครับด้านนอกห้องนะครับสามารถที่จะมี วางเครื่องซักผ้าครับอยู่ตรงนี้ ติดไว้เป็นแบบนั้นนะครับ นี่ครับประตูปิด ห้องครัวจะเป็นแบบนี้ ประตูทุกบานนี่จะเป็นแบบ super nano PVC นะครับจะไม่ใช่ไม้ครับ โอเคนะครับพามาดูกัน ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมครับ โอเคครับเราไปดูห้องน้ำรวมกันหน่อย นี่ครับห้องน้ำรวมก็คล้ายๆกับห้องน้ำที่เราเห็นใน ตัวบ้านนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ ฝักบัวนะครับรวมเบ็ดเสร็จหมดเลยรวมถึงในเรื่องของการตกแต่งภายในครับเป็นแบบนี้ครับครบเซตเลยครับ ไม่ธรรมดาครับ กับบ้านทรงนี้กับช่างสมัยใหม่ที่ได้เข้าใจในเรื่องของการตกแต่งภายในตัวบ้านครับ โอเคเลยครับก็อยากจะให้ มาดูของจริงครับบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ อำเภอคูเมืองครับจังหวัด บุรีรัมย์ครับ กับทีมงานของช่างอ้นนะครับเนี่ย พาทุกคนมาติดตามพามาดูกันครับในงบประมาณ 1,650,000 บาทครับโดย เนี่ยนะครับช่างอ้น <laughs> ตัวช่างวันนี้ช่างมาด้วยนะครับ เดี๋ยว เราจะดูด้านนอกภายในตัวบ้านกันอีกครั้งหนึ่งครับรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาดูแบบบ้านซึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการที่เราจะสร้างบ้านต่อไปครับสวัสดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ